สวัสดีมากมายและสหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็หลังจากที่ผมเคย spoil หนังเฉินหลงนะครับ ก็มีหลายคนเรียกร้องมาครับว่าอยากให้ผม spoil หนังเฉินหลงอีก ผมก็เลยคิดว่าจะ spoil เรื่องนี้ครับ โดยเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Who Am I? ซึ่งก็แปลว่าผมเป็นใครนั่นเอง แต่ว่าพี่ไทยเราตั้งชื่อหนังเรื่องนี้ว่าใหญ่เต็มฟัดครับแหมก็สไตล์พี่ไทยตั้งชื่อหนังเฉินหลงอะนะ ทุกเรื่องก็ต้องมีฟัดตลอด อ่ะ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นไงนั้นก็ไปดูกันเลย ในช่วงปี 1996 นะครับ ที่ถ้ำใต้ดินแห่งหนึ่งในแอฟริกา ก็มีการขุดค้นพบแร่ชนิดใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแร่ที่มีพลังงานสูงมาก นักวิทยาศาสตร์ภาคสนามก็ตรวจสอบแร่นี้ครับ แต่ก็ตื่นเต้นมาก แต่เขาก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด เขาก็เลยจะส่งแร่นี้ให้กับศูนย์วิจัยในเมืองครับ เพื่อจะได้ตรวจสอบได้เต็มที่ แต่ว่าแร่นี้ก็ไม่เสถียรสุดๆครับ และมันก็ได้ระเบิดขึ้น ระหว่างการขนส่งก็คนส่งของมันขับซิ่งนะครับ ขับไปสะเทือนไปมันก็เลยระเบิด แล้วในวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ ในปีเดียวกัน ก็มีเฮลิคอปเตอร์ทหารนะครับ บินเข้ามาซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของสหรัฐอเมริกา พวกเขาได้ทำการปล่อยพลแล้วก็ปล่อยอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อดักรออะไรบางอย่าง โดยในปฏิบัติการครั้งนี้ก็มีเฉินหลงมาร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยนะครับ ส่วนชื่อแกผมก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าแกยังไม่บอก เอาเป็นว่าผมเรียกแกว่าเฉินหลงไปเลยกันแล้วกัน และพวกเขาก็ได้ดักซุ่มรอจนกระทั่งมาถึงวันที่ 30 ตอน 6 โมงเช้า ก็มีขบวนรถของนักวิทยาศาสตร์ วิ่งผ่านมากลุ่มทหารลับก็เลยทำการซุ่มโจมตีขบวนรถนั้น และพวกเขาก็สามารถจับตัวนักวิทยาศาสตร์ 3 คนไปได้ และก็ส่งขึ้นฮอลำแรกไป และหลังจากทำภารกิจเสร็จ ทหารลับหน่วยนี้ก็ยืนเข้าแถวหน้ากระดานครับ โดยพวกเขานั้นไม่มีชื่อไม่มีภูมิหลัง แล้วผู้บังคับบัญชาก็กล่าวชมทหารกลุ่มนี้ ก็จำหน้าเขาไว้ดีๆนะครับ ไอ้นี่แหละตัวสำคัญ และหลังจากที่ทหารหน่วยลับนั้นได้ปลดสัมภาระของตัวเองออกแล้ว พวกเขาก็เลยขึ้นเฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่งเพื่อเดินทางกลับ แล้วฉากก็ตัดมาที่ห้องประชุมของสำนักงาน CIA พวกเขาก็ได้ประชุมเรื่องทหารหน่วยลับกลุ่มนี้ที่ได้ลักพาตัวนักวิทยาศาสตร์ไป โดยนักวิทยาศาสตร์ทั้ง 3 คนนั้นก็เป็นนักวิจัยเกี่ยวกับแร่หินพลังงานที่เราเห็นตอนต้นเรื่องแหละครับ โดยทุกคนในที่ประชุมก็เห็นว่าน่าจะมีฝีมือคนในเป็นหนอนบ่อนไส้ส่งข้อมูลให้ทหารกลุ่มนี้แน่ เพราะว่าที่อยู่และตัวตนรวมถึงตารางเวลาในการเคลื่อนย้ายนักวิทยาศาสตร์นั้น มีแต่คนในเท่านั้นที่รู้ แล้วผอ. CIA นะครับ ก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่อาวุโสมอร์แกนนั้น ไปสืบเรื่องราวทั้งหมดมาแหมสั่งได้ถูกคนเหลือเกินจำได้ไหมครับ ไอ้หมอนี่แหละ แล้วมอร์แกนนั้นก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ เขาแอบร่วมมือกับนายพลไซมอนนายพลที่กำลังจะเกษียณคนนี้ด้วยนะครับ โดยมอร์แกนก็แอบส่งจดหมายให้แกนะครับ เพื่อให้รู้ว่าแผนการทั้งหมดนั้นสำเร็จแล้ว แต่ทางผอ. CIA ก็ไม่ไว้ใจมอร์แกนเท่าไหร่ครับเขาก็เลยติดต่อคนจากหน่วยอื่นมาแอบสืบงานนี้ด้วยเพราะเขาเองก็สงสัยในตัวมอร์แกนเหมือนกัน แล้วฉากก็ตัดมาที่เฉินหลงครับ เปิดมาแกก็บาดเจ็บเลยแล้วดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในเต็นท์ของชนเผ่าแอฟริกัน พอฟื้นขึ้นมาชนเผ่าก็มาดูเขาครับ แล้วท่านหัวหน้าเผ่าก็มาคุยกับเฉินหลงพอดีท่านหัวหน้าเผ่านั้นพูดภาษาอังกฤษได้ครับเขาก็เลยคุยกับเฉินหลงรู้เรื่อง เขาก็เลยเล่าให้เฉินหลงฟังว่าเฉินหลงนั้นตกมาจากท้องฟ้าร่วงลงในป่าแต่ก็ยังไม่ตายพวกเขาก็เลยช่วยเฉินหลงมารักษาพยาบาลที่เผ่าของเขานี่แหละ แล้วท่านหัวหน้าเผ่าก็เลยถามเฉินหลงนะครับว่าเจ้าชื่ออะไรแต่เฉินหลงนั้น ก็พูดขึ้นมาว่าผมเป็นใคร อ้อมึงชื่อผมเป็นใครนี่เองเอาเฮ้ยใช่เหรอคืองี้ครับเฉินหลงนั้นตกมาจากเฮลิคอปเตอร์ครับแล้วหัวแกก็กระแทกอย่างแรงจนความจำเสื่อมแกก็เลยจำไม่ได้แม้แต่กระทั่งชื่อตัวเองแกก็เลยพูดขึ้นมาว่าผมเป็นใคร แต่คนในเผ่าก็ดันคิดว่าเฉินหลงนั้นชื่อผมเป็นใครซะงั้น และในระหว่างที่พักรักษาตัวเฉินหลงก็ต้องอาศัยร่วมกับชนเผ่าแอฟริกันไปก่อนชนเผ่านี้ก็ใจดีนะครับดูแลเฉินหลงอย่างดีเหมือนกับเป็นญาติแล้ววันหนึ่งเหล่าบรรดานักรบนะครับที่เดินออกไปลาดตระเวนล่าสัตว์ ก็มาพูดให้เฉินหลงฟังว่าเขาได้เจอซากเฮลิคอปเตอร์ที่ตกอยู่แล้วก็มีศพหลายศพอยู่บริเวณนั้นเฉินหลงก็เลยไปดูที่จุดเกิดเหตุครับก็เจอกับซากเฮลิคอปเตอร์จริงๆแล้วก็หลุมศพ ที่บรรดาชนเผ่านั้นได้ทำการฝังศพให้แล้ว และภาพ flashback ความทรงจำของเฉินหลงตอนที่ยังอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ก็แวบเข้ามาในหัวครับซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงตกเฮลิคอปเตอร์แต่ก็ยังปะติดปะต่ออะไรมากไม่ได้และในคืนนั้น เหล่าบรรดานักรบของชนเผ่าก็เลยมาบอกกับเฉินหลงว่า เห็นเปลวไฟวิ่งไปวิ่งมาอยู่บนเนินเขาเฉินหลงก็เลยไปดูแล้วก็ส่องกล้องก็เลยรู้ว่านี่เป็นรถยนต์กำลังแข่งแรลลี่อยู่ตรงบริเวณนั้นเฉินหลงดีใจมากเพราะเขาสามารถหาวิธีที่จะสามารถกลับเข้าไปในเมืองได้แล้วในวันรุ่งขึ้นหัวหน้าเผ่าก็เลยทำพิธีอำลาให้เฉินหลงแถมพร้อมกับส่งนักรบ 2-3 คนตามเฉินหลงไปด้วย แต่ระหว่างเดินทางเขาก็ได้พบกับร่างของนักบินเฮลิคอปเตอร์ที่เขาโดยสารมาด้วยและเฉินหลงก็จำได้ครับว่านักบินคนนี้ก็คือคนที่ขับเฮลิคอปเตอร์ที่เขาโดยสารตอนที่เขาทำภารกิจลับนั่นเองเฉินหลงก็เลยค้นศพครับว่าพอจะมีอะไรที่สำคัญบ้างก็เจอกับพาสปอร์ตหลายเล่มครับรวมถึงซองไม้ขีดไฟที่ดูเหมือนว่าจะเขียนโค้ดลับอะไรเอาไว้เฉินหลงก็เลยเก็บเอกสารแล้วก็ซองไม้ขีดไฟเอาไว้นะครับแล้วก็เดินทางต่อ พอเดินทางมาได้สักระยะเฉินหลงก็บอกลาเหล่านักรบชนเผ่านะครับแล้วเขาก็เดินทางตามลำพังเพื่อไปตามหากลุ่มนักแข่งรถแรลลี่ออฟโรดเพื่อจะได้เดินทางกลับเข้าเมืองได้นั่นเองแล้วเฉินหลงก็เจอกับรถแข่งคันหนึ่งครับจอดยางแตกอยู่และแถมคนขับนั้นก็ดันโดนงูพิษกัดนอนแงกอยู่ตรงนั้นเฉินหลงก็เลยเอาสมุนไพรเสลดพังพรมาเคี้ยวนะครับเพื่อจะไปโปะแผล แต่ก็ดันเจอกับน้องสาวของนักแข่งรถซะก่อน น้องสาวของนักแข่งรถก็เลยกลัวว่าเฉินหลงนั้นจะเป็นคนป่าและเข้ามาทำร้ายพี่ชายของเธอ ก็เลยพยายามไล่ แต่เฉินหลงก็พยายามแสดงเห็นว่าเข้ามาช่วยนะ ไม่ได้มาทำร้าย แต่การเคี้ยวเสลดพังพรนั้นทำให้ลิ้นของเขาชาครับทำให้เขาไม่สามารถพูดได้ เฉินหลงก็เลยพยายามใช้ภาษากายนะครับสื่อสาร เพื่อให้น้องสาวของนักแข่งรถนั้นเข้าใจ ต่อจากนี้ผมขอเรียกน้องเขาว่าน้องหมวยกันแล้วกันนะครับ เฉินหลงก็ใช้เสลดพังพรโปะแผลที่งูกัด เอาน้ำมะพร้าวฉีดเข้ากระแสเลือด เพื่อบรรเทาพิษในร่างกายของนักแข่งรถ และเขาก็อาสาที่จะขับรถแทนน้องหมวยเลยครับ เรียกได้ว่าน้องหมวยถึงกับอึ้งเลย คนป่าอะไรวะ ฉลาดแท้ แถมยังขับรถเป็นด้วย แล้วเฉินหลงก็ขับรถมาจนถึงเส้นชัยครับ แล้วก็พาพี่ชายของน้องหมวยนั้นไปหาหมอ แต่นักข่าวก็มาลุมถ่ายภาพและสัมภาษณ์เฉินหลงใหญ่เลยครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นคนป่าขับรถได้ และต่อมาเฉินหลงก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดธรรมดาแล้วครับ และฤทธิ์ของเสลดพังพรที่ทำให้ลิ้นชานั้นก็เริ่มจะหายแล้ว เขาก็เลยพูดคุยกับน้องหมวยรู้เรื่องครับ น้องหมวยก็เลยขอบคุณเฉินหลงนะครับที่ช่วยพี่ชายเธอเอาไว้ เธอก็เลยจะอาสาพาเฉินหลงเข้าไปในเมืองครับ โดยขับรถบรรทุกไป เพื่อที่จะพาเฉินหลงนั้นไปหาหมอโรคความจำเสื่อมครับ เพื่อตรวจสอบว่าเฉินหลงนั้นอาการเป็นยังไงบ้าง และข่าวเรื่องที่เฉินหลงเป็นคนป่าขับรถได้นั้น ก็ดังมากครับ ลงข่าวหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเลย และข่าวนี้ก็รู้ไปถึงหูของผู้พันไซมอนครับ เพราะว่าแกจำได้ว่าไอ้เฉินหลงเนี่ยเป็นหนึ่งในหน่วยลับ ในแผนการลักพาตัวนักวิทยาศาสตร์นายพลก็เลยโทรหามอร์แกนครับ แต่มอร์แกนก็บอกว่า ตอนนี้เขาอยู่กับสมาชิก CIA คนอื่นอยู่ ยังทำอะไรมากไม่ได้ ท่านนายพลไซมอนก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะส่งนักฆ่าไปฆ่ามันเอง ตัดกลับมาที่ฝั่งเฉินหลงครับ ระหว่างที่อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อเตรียมรอพบหมอ เขาก็เจอกับนักข่าวคนหนึ่งครับ เธอแนะนำตัวว่าเธอชื่อคริสเตียนา ผมขอเรียกเธอว่าน้องคริสก็แล้วกัน น้องคริสก็พยายามจะสัมภาษณ์เรื่องราวของเฉินหลงนะครับ แต่พอดีน้องหมวยก็มากันท่าไว้ และเฉินหลงก็เข้าไปหาหมอครับ หลังจากที่ตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว หมอก็วินิจฉัยได้ว่า สมองของเฉินหลงนั้นได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ก็เลยทำให้ความจำเสื่อม ส่วนวิธีการรักษานั้นไม่มี แต่หมอก็แนะนำว่าให้เฉินหลงนั้นลองไปหาตำรวจดูเผื่อตำรวจนั้นจะรู้ข้อมูลส่วนตัวของเฉินหลงเองก็ได้ แต่หลังจากพบหมอเฉินหลงก็เดินออกมาก็ดันเจอกับน้องคริสอีก เฉินหลงก็ไม่อยากจะสัมภาษณ์กับน้องคริสครับ น้องหมวยก็เลยพาเฉินหลงเดินเลี่ยงมาอีกทางหนึ่ง และเธอก็แนะนำว่าหลังจากไปหาตำรวจแล้ว ก็ไปพักที่โรงแรมที่เธอพักอยู่ก็ได้ หลังจากที่แยกทางกับน้องหมวย เฉินหลงก็เจอกับเอเจนต์มอร์แกนครับ มอร์แกนก็แนะนำตัวว่าเขาเป็น CIA และเขาจะสอบถามข้อมูลที่เฉินหลงรู้ทั้งหมด เฉินหลงก็ยอมบอกข้อมูลทุกอย่างที่เฉินหลงรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ฮอตก เรื่องนักบิน และก็ทหารที่ตายตอนฮอตกอีกด้วย แต่เอเจนต์มอร์แกนก็พยายามพูดรหัสลับบางอย่างให้กับเฉินหลงฟัง ซึ่งเฉินหลงก็ไม่รู้ครับ เอเจนต์มอร์แกนก็เลยแน่ใจว่าเฉินหลงมันความจำเสื่อมจริงๆ และด้วยความที่เฉินหลงนั้นอยากรู้เรื่องราวของตัวเองครับ ก็เลยขอร้องให้ Agent มอร์แกนนั้นช่วยสืบเรื่องราวภูมิหลังของเขาให้ด้วย Agent มอร์แกนก็เลยมอบการ์ดโทรศัพท์ให้1ใบครับซึ่งเป็นการ์ดของ CIA มันจะสามารถทำให้เฉินหลงนั้นสามารถโทรติดต่อ Agent มอร์แกนได้ตลอดเวลาแต่ถึงแม้ว่า Agent มอร์แกนนั้นจะยืนยันได้แล้วว่าเฉินหลงนั้นความจำเสื่อมแต่เขาก็ไม่ประมาทครับเขาก็เลยแอบโทรติดต่อนักฆ่านะครับให้ไปตามเก็บเฉินหลงที่หลังแล้วในขณะเดียวกันลูกน้องของ Agent มอร์แกนนะครับกลุ่มคนที่คุมตัวนักวิทยาศาสตร์ทั้ง3คนอยู่ก็ได้พานักวิทยาศาสตร์3คนไปที่โรงไฟฟ้าใหญ่ในเมืองครับแล้วก็บังคับให้นักวิทยาศาสตร์นั้นเอาแร่พลังงานตัวใหม่นั้นใส่ลงไปในโรงไฟฟ้าครับ เพื่อจะวัดพลังงานว่า แร่นี้มีพลังงานเท่าไหร่ แต่ว่าแร่นั้นก็มีพลังงานสูงมากระบบของโรงไฟฟ้าไม่สามารถรับพลังงานนี้ได้ทำให้อุปกรณ์ในโรงไฟฟ้านั้นพังทั้งหมดเลย รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆภายในเมืองด้วยนั่นแหละครับภายในเมืองทั้งหมดก็เกิดความโกลาหลระบบไฟฟ้าทั้งหมดภายในเมืองเจ๊งทั้งระบบประชาชนก็เลยต่างไปแจ้งความที่สถานีตำรวจครับเรียกว่าวุ่นกันทั้งโรงพักเลยแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เฉินหลงนั้นไปที่โรงพักพอดีเพื่อไปตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของเขา แต่ตำรวจนายหนึ่งครับก็ดันจำได้ว่าเฉินหลงนั้นมีประกาศจับอยู่แถมเป็นประกาศจับร้ายแรงด้วย ตำรวจลับก็เลยมาหาเฉินหลงนะครับแล้วก็จับกุมตัวเฉินหลงแล้วก็พาเฉินหลงไปสอบปากคำที่หอศิลป์ร้างแห่งหนึ่งซึ่งหอศิลป์ร้างนี้ก็เป็นสถานที่ที่เฉินหลงและกลุ่มทหารหน่วยลับนั้นได้มากบดานก่อนที่จะไปทำภารกิจนั่นเองเฉินหลงเองก็รู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่และเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับเคยมาที่นี่มาก่อนตำรวจลับก็ได้ทำการซ้อมเฉินหลงเพื่อจะรีดเค้นข้อมูลเกี่ยวกับปฏิบัติการของเฉินหลงแต่เฉินหลงก็บอกว่าตอนนี้เขาความจำเสื่อมเขาจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละแต่ตำรวจลับก็คิดว่าเฉินหลงนั้นปากแข็งเพราะเฉินหลงนั้นเป็นหน่วยลับถูกฝึกมาอย่างดีคงไม่สารภาพง่ายๆแน่ตำรวจลับก็เลยพยายามยัดข้อหาว่าเฉินหลงนั้นเป็นผู้ก่อการร้าย เฉินหลงก็เลยพยายามหนีออกจากหอศิลป์และก็สามารถหนีออกมาได้และเขาก็นั่งรถแท็กซี่กลับมาที่โรงแรมที่น้องหมวยพักอยู่นะครับเพราะว่าเขาสามารถกลับมาพักที่นี่ได้แต่ก็ดันมาเจอกับน้องคริสซะก่อนน้องคริสก็เลยอยากจะสัมภาษณ์เฉินหลงให้ได้เฉินหลงก็เลยบอกว่างั้นก็ไปจ่ายค่ารถแท็กซี่ให้ผมก่อนเดี๋ยวผมจะให้สัมภาษณ์น้องคริสก็เลยยอมไปจ่ายค่ารถแท็กซี่ให้เฉินหลงนะครับเฉินหลงก็เลยขึ้นไปที่ห้องพัก แล้วก็จะพยายามไขกุญแจมือออกส่วนน้องคริสนั้นก็ไปจ่ายค่ารถแท็กซี่ครับแต่ก็ดันเจอลูกน้องของมอร์แกนครับอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็พาตัวน้องคริสไปค้นตัวส่วนลูกน้องของมอร์แกนอีกกลุ่มหนึ่งครับก็เป็นนักฆ่าแอบเข้าไปในห้องของเฉินหลง แต่ว่าเฉินหลงรู้ตัวซะก่อนเขาก็เลยโดดหนีออกมานอกหน้าต่างแล้วมาถึงที่จอดรถ ตรงที่น้องคริสนั้นโดนลูกน้องของมอร์แกนนั้นจับล็อกไว้กับรถครับแต่เธอนั้นกระโดดเข้าไปในห้องคนขับได้ครับแต่เธอก็ไม่สามารถขับได้สะดวกเฉินหลงก็เลยอาสาที่จะเปลี่ยนเกียร์ให้แต่ก็ยังขับไม่สะดวกอยู่ดี และพอดีนั้นน้องหมวยก็มาพอดีครับเฉินหลงมาได้แล้วโชเฟอร์มาขับรถให้หน่อย
เดี๋ยวก่อน
กลุ่มนักฆ่าที่เป็นลูกน้องของ agent มอร์แกนนั้นก็ตามไล่ล่าเฉินหลงครับแต่สุดท้ายเฉินหลงก็สามารถหลบหนีออกมาได้น้องคริสก็สามารถทำการสะเดาะกุญแจมือออกได้ครับและก็สอบถามเฉินหลงเลยว่าทำไมถูกคนไล่ตามตัวขนาดนี้เฉินหลงก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ว่าทั้ง CIA ตำรวจลับอะไรก็ไล่ตามตัวผมหมดจนเขาเครียดมากจนเขาต้องออกไปยืนตะโกนดังๆว่าผมเป็นใครแต่ว่าน้องคริสนั้นก็สามารถถอดรหัสลับที่อยู่บนซองไม้ขีดไฟของนักบินที่ตายได้ และเธอก็รู้ว่านี่มันเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทแห่งหนึ่งในนอตเตอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์เฉินหลงก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นทางเดียวที่สามารถจะทำให้เขาสามารถจำทุกอย่างได้เขาก็เลยตัดสินใจเดินทางไปฮอลแลนด์ครับ โดยน้องคริสนั้นก็อาสาที่จะไปด้วยและแถมเธอก็บอกว่าเธอยินดีที่จะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้แต่ว่าน้องหมวยนั้นเธอไม่สามารถตามไปด้วยได้ครับเธอก็เลยหยิบกล้องของน้องคริสขึ้นมาครับเพื่อที่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแต่น้องคริสนั้นก็ห้ามไว้ก่อนแล้วเธอก็บอกว่ากล้องนี้มันไม่มีฟิล์มเดี๋ยวจะไปเอากล้องใหม่ให้แล้วหลังจากนั้นเฉินหลงกับน้องคริสก็มาถึงฮอลแลนด์แล้วครับแล้วก็อยู่ร้านอาหารฝั่งตรงข้ามกับตึกที่เป็นที่ทำการของบริษัทที่เป็นเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่บนรหัสลับและซองไม้ขีดไฟที่มีรหัสลับอยู่นั้นก็เป็นแบบเดียวกับซองไม้ขีดไฟของภัตตาคารที่เฉินหลงนั่งอยู่ตอนนี้ซึ่งทำให้เขายืนยันได้แล้วว่าเขามาถูกที่แล้วแต่ปัญหาก็คือการจะเข้าไปในตึกของบริษัทแห่งนั้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตึกแห่งนี้มีบริษัทใหญ่ๆกว่า100บริษัทและแถมมีระบบรักษาความปลอดภัยที่สูงมากด้วยเฉินหลงก็เลยใช้การ์ดโทรศัพท์ที่ได้มาจาก CIA นั้น โทรติดต่อ agent มอร์แกนเลยครับเฉินหลงก็เลยบอก agent มอร์แกนว่าตอนนี้เขาตามสืบมาถึงที่ที่น่าจะเป็นศูนย์บัญชาการของกลุ่มคนที่พยายามจะฆ่าเขาแล้วมอร์แกนก็เลยถามเฉินหลงว่าอยู่ที่แอฟริกาเหรอแต่เฉินหลงก็บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่นอตเตอร์ดัม อุ้ยชิบหายแล้วมันมาถึงที่เลย และมอร์แกนก็รู้แล้วครับว่าเฉินหลงนั้นอยู่ที่ร้านอาหารฝั่งตรงข้ามเขานี่เองพอดีเขาก็อยู่กับนายพลไซมอนด้วยพอดีนายพลไซมอนนั้นได้ติดต่อกับพ่อค้าอาวุธเอาไว้นะครับเพื่อจะขายผลงานวิจัยเกี่ยวกับแร่พลังงานแต่เฉินหลงนั้นก็พยายามตามสืบมาจนถึงที่แล้วไซมอนก็เลยส่งให้ลูกน้องตัวเองไปเก็บเฉินหลงซะ แต่มอร์แกนก็บอกกับเฉินหลงว่าเดี๋ยวผมจะส่งคนไปคุ้มกันคุณเองแต่หลังจากที่เฉินหลงคุยกับมอร์แกนเสร็จแล้วเฉินหลงก็ดันไปเจอเครื่องดักฟังครับก็เลยทำให้เขาสงสัยในตัวน้องคริสมากขึ้นว่าทำไมต้องตามดักฟังเขาด้วย แต่น้องคริสก็อ้างว่าเธอเป็นนักข่าวเธอทำทุกวิธีทางที่จะได้ข่าวมา แต่เฉินหลงก็แอบเปิดไปเจอกล้องถ่ายรูปของน้องคริสครับซึ่งที่จริงแล้วมันไม่ใช่กล้องถ่ายรูปแต่จริงแล้วมันเป็นปืนเพราะความแตกหลักฐานชัดขนาดนี้เธอก็เลยยอมรับเลยครับว่าจริงๆแล้วเธอเป็นสายลับ CIA ถูกส่งมาเพื่อมาคุ้มกันเฉินหลงแต่เฉินหลงก็ไม่เชื่อครับและแถมลูกน้องของไซมอนก็บุกเข้ามาพอดีเฉินหลงก็เลยต้องหนีแต่หลังจากหนีมาได้เขาก็ได้ใช้บัตรโทรศัพท์ของ CIA โทรหามอร์แกนอีกครั้ง มอร์แกนก็บอกว่าตอนลูกน้องเข้าไปนั้นก็ไม่เจอเฉินหลงแล้ว แต่ว่าเฉินหลงนั้นก็เริ่มไม่เชื่อใจมอร์แกนแล้วครับ เขาก็เลยวางสาย และก็ตัดสินใจที่จะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยการแทรกซึมเข้าไปในตึกที่เป็นที่ทำการของไซมอน แล้วก็ทำสำเร็จซะด้วย เฉินหลงสามารถมุดเข้าไปในช่องแอร์และสามารถแอบมองเข้าไปในห้องประชุมที่ไซมอนกำลังพูดคุยกับพ่อค้าอาวุธอยู่ และแถมเฉินหลงก็เห็นมอร์แกนอยู่ในห้องนั้นด้วย แล้วพอไซมอนกับพ่อค้าอาวุธนั้นได้เจรจาทำการค้าเรียบร้อยแล้ว ไซมอนก็เลยมอบแผ่นดิสข้อมูลเกี่ยวกับหินแร่พลังงานให้กับพ่อค้าอาวุธ พ่อค้าอาวุธก็ทำการเตรียมโอนเงินจำนวน 500 ล้านดอลลาร์ ให้กับไซมอนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต แต่ไม่รู้ว่าคอมกากหรือเน็ตเน่าก็ไม่รู้ การโอนเงินออนไลน์นั้นเป็นไปอย่างล่าช้า พ่อค้าอาวุธกับไซมอนก็เลยจะไปชงเครื่องดื่มกินกัน ก็เลยเปิดช่องให้เฉินหลงแอบย่องเข้ามา ขโมยแผ่นดิสข้อมูลไป และแถมเปลี่ยนเส้นทางการโอนเงินให้กับมูลนิธิเด็กแทน พอพ่อค้าอาวุธกับไซมอนมาเห็นผลการโอนเงินก็คลั่งแตกเลยครับ และมอร์แกนก็รู้แล้วว่าเฉินหลงนั้นแอบเข้ามาที่ห้องนี้ได้แล้ว ก็เลยสั่งให้ลูกน้องนั้นออกตามล่าเฉินหลงในตึก รวมถึงตัวเองก็ไล่ล่าด้วย แต่ด้วย skill เอาตัวรอดที่สูงของเฉินหลงนะครับ เขาก็เลยเก็บลูกน้องของมอร์แกนได้หลายคน แล้วก็มาเจอกับมอร์แกนครับ เฉินหลงก็เอาปืนจ่อมอร์แกน และเขาก็สงสัยในตัวมอร์แกนอย่างมาก แต่มอร์แกนก็อ้างว่าตอนนี้เขาเป็นสายลับ เขาพยายามทำงานลับอยู่ เพื่อที่จะจับกลุ่มไซมอน หลังจากที่เขาทำการซื้อขายไปแล้ว และมันก็ทำให้เฉินหลงสับสนมากครับ เพราะว่าควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อดี แต่มอร์แกนก็บอกกับเฉินหลงว่าไอ้แผ่นดิสข้อมูลนั่นน่ะ คุณเก็บเอาไว้เลย แล้วก็หนีไปให้ไกลๆ อย่าให้ใครเอาไปได้ เฉินหลงก็เลยเชื่อใจมอร์แกนก็เลยยื่นปืนให้ แล้วก็เดินหันหลังเตรียมพร้อมจะหลบหนี แต่มอร์แกนก็เอาปืนจ่อเฉินหลงครับ และเตรียมจะยิง แต่ว่าเฉินหลงนั้นได้ถอดชิ้นส่วนปืนออกไปแล้วครับ ปืนก็เลยยิงไม่ได้ ทีนี้ก็โป๊ะแตกแล้วครับ เฉินหลงก็เลยแน่ใจแล้วว่ามอร์แกนเนี่ยแหละเป็นคนร้าย ก็เลยอัดมอร์แกนซะร่วงเลย แต่พอดีลูกน้องของมอร์แกนระดับหัวกะทิ2คนก็ไล่ตามเฉินหลงมา เฉินหลงก็เลยต้องหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า ไอ้ลูกน้องหัวกะทิ2คนนี้ก็พยายามจะจับตัวเฉินหลงแล้วก็แย่งแผ่นดิสมา แต่ระหว่างที่ต่อสู้แผ่นดิสก็ได้ร่วงหล่นลงไปชั้นล่าง มอร์แกนก็เลยพยายามจะลงไปชั้นล่าง เพื่อไปชิงแผ่นดิสมา เฉินหลงก็พยายามจะลงไปแย่งคืน แต่ก็ติดไอ้นักสู้2คนนี้ แต่สุดท้ายเฉินหลงก็สามารถล้มนักสู้2คนนี้ลงไปได้ แต่ว่าก็ดันมีลูกน้องอีกกลุ่มหนึ่งของมอร์แกนนั้น ไล่ตามขึ้นมา เฉินหลงก็เลยไม่สามารถลงตึกไปทางปกติได้ เฉินหลงก็เลยตัดสินใจ กระโดดไปตรงหลังคากระจกของตึกนั้น จนไปถึงชั้นล่างสุดของหลังคากระจก แล้วก็ใช้กำไลกระดูกที่ได้มาจากชนเผ่านั้น ชกกระจกทะลุ และเขาก็เข้าไปในตึก แล้วก็รีบไปที่ชั้นหนึ่ง แต่พอมาถึงปรากฏว่ามอร์แกนนั้นได้ชิงกระเป๋า แล้วก็ขับรถหนีออกไปแล้ว เฉินหลงพยายามไล่ตาม แต่ก็ไล่ไม่ทัน แต่ว่าน้องคริสนั้นก็ได้นั่งรถไฟฟ้าคันเล็กนี่มา เพื่อที่จะไล่ตามมอร์แกนไป แต่ตอนแรกเฉินหลงนั้นก็ยังไม่ไว้ใจน้องคริสอยู่ครับ แต่ก็คิดว่าโอ้ยวิ่งตามเองก็ไม่ทันอ่ะยอมขึ้นรถไปด้วยก็ได้วะ แล้วเฉินหลงก็บอกว่าเฮ้ยไอ้รถไฟฟ้าคันนี้มันจะตามมอร์แกนทันเหรอ แต่น้องคริสก็บอกว่าไม่มีปัญหาฉันเตรียมการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วและเธอก็วิทยุติดต่อทีมงานทั้งหมดให้เตรียมพร้อมครับและทีมงานเจ้าหน้าที่ CIA คนอื่นรวมถึงทหารและตำรวจที่ได้เข้าปฏิบัติการร่วมนี้ก็ได้ทำการช่วยกันปิดกั้นเส้นทางและบล็อกการหนีไม่ให้มอร์แกนนั้นสามารถหลบหนีไปได้พอถึงทางตันมอร์แกนก็อ้างตัวเองครับว่าตอนนี้เขาทำภารกิจลับอยู่แต่แน่นอนครับมันตอแหลน้องคริสก็เลยเอารองเท้าส้นสูงตบปากมันไปทีหนึ่งและในที่สุดมอร์แกนก็โดนจับกุมตัวครับทีนี้เฉินหลงก็เชื่อใจน้องคริสแล้วครับว่าน้องคริสนั้นอยู่ฝั่งเขาจริงๆแต่ว่าน้องคริสนั้นก็ถามกับเฉินหลงว่าไอ้แผ่นดิสข้อมูลนั่นน่ะอยู่กับคุณใช่ไหมเพราะว่ามันไม่อยู่กับมอร์แกนเฉินหลงก็เลยโชว์แผ่นดิสให้ดูเลยครับเพราะที่จริงแล้วเขาเก็บแผ่นดิสไว้ในกระเป๋าเสื้อไม่ได้เก็บไว้ในกระเป๋าที่ไปแย่งกันเมื่อกี้เพื่อจะหลอกให้มอร์แกนตายใจนั่นเองแต่สุดท้ายเฉินหลงก็โยนแผ่นดิสทิ้งลงแม่น้ำไปเพราะเขากลัวว่าข้อมูลนี้อาจจะตกอยู่ในมือของคนชั่วซึ่งจะแอบแฝงอยู่ในองค์กรไหนก็ได้ซึ่งน้องคริสเองก็ไม่ว่าอะไรครับ แต่เธอก็ถามกับเฉินหลงว่าและหลังจากนี้จะทำยังไงต่อเฉินหลงก็บอกว่าเขาจะกลับไปที่แอฟริกาแล้วก็ไปอยู่กับพี่น้องชนเผ่าแอฟริกา เพราะที่นั่นคือชีวิตใหม่และก็ครอบครัวใหม่ที่แสนจะสงบสุขของเขานั่นเอง จบแล้วจ้า เป็นไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Who Am I ซึ่งหนังเฉินหลงเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่เรื่องบู๊ comedy อย่างเดียวมันมีเรื่องลึกลับสืบสวนสอบสวนด้วยก็มันมีเรื่องกับสายลับการหักหลังด้วยนะ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับชอบหรือเปล่าถ้ามีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาล่ะครับเมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ